ฉันก็ยัง
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
มนุษย์ไม่มีสนามแม่เหล็กสักหน่อยแต่ทำไมบางคนถึงคอยดึงดูดเข้าหากันหรือวงโคจรมนุษย์แท้จริงไม่มีคนที่ดูจะเข้ากันดีก็เลยผลักไสกันสังเกตมานานสมมติฐานก็มากมีแต่มันกลับไม่สัมพันธ์กับทฤษฎีใดๆที่เคยรู้มามากมายหรือนี่คือความลับที่ยังรอการค้นพบใช่ไหม ความรักอาจเป็นเรื่องลึกลับที่ไม่มีใครเข้าใจอาจเป็นปริศนาที่ไม่มีวิธีไขอาจเป็นฉันที่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเขินจนหน้าแดงความรักอาจมีแรงมาทำให้ใจฉันนั้นเต้นแรงอาจเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบและฉันเองก็แทบจะไม่มีทางได้เข้าใจจนได้พบ สตราโตสเฟียร์ที่ใครว่าสูงเกินไปกลับพบว่าไม่สูงเท่าไรเธอเทียบกำแพงใจคนมองดูผู้คนรอบกายวุ่นวายวกวนคงมีใครสักคนที่รู้ว่ารักเป็นเช่นไรสังเกตมานานสมมติฐานก็มากมีแต่มันกลับไม่สัมพันธ์กับทฤษฎีใดๆที่เคยรู้มามากมายหรือนี่คือความลับที่รอให้ฉันค้นพบใช่ไหม ความรักอาจเป็นเรื่องลึกลับที่ไม่มีใครเข้าใจอาจเป็นปริศนาที่ไม่มีวิธีไขอาจเป็นฉันที่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเขินจนหน้าแดงความรักอาจมีแรงมาทำให้ใจฉันนั้นเต้นแรงอาจเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบและฉันเองก็แทบจะไม่มีทางได้เข้าใจจนได้พบเธอ สังเกตมานานสมมติฐานก็มากมีแต่มันกลับไม่สัมพันธ์กับทฤษฎีใดๆที่เคยรู้มามากมายหรือนี่คือความลับที่ฉันจะได้พบเธอใช่ไหม โอ้ ความรักอาจเป็นเรื่องลึกลับที่ไม่มีใครเข้าใจ อาจเป็นปริศนาที่ไม่มีวิธีไขอาจเป็นฉันที่ไม่เข้าใจ ว่าทำไมต้องเขินจนหน้าแดงความรักอาจมีแรงมาทำให้ใจฉันนั้นเต้นแรงอาจเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบและฉันเองก็แทบจะไม่มีทางได้เข้าใจ และในวันนี้ฉันเองกำลังจะเข้าใจเมื่อได้พบเธอ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ สวัสดีวันหยุดแต่เป็นวันที่บางคนไม่ได้หยุด บางคนในที่นี้อย่างน้อยก็นั่งกันอยู่สองคนนะคะ มีทั้งอ้อมและก็คุณกัว <laughs> คืน1
ครับ
พฤษภาเขาเรียกว่า May Day May Day ใช่ไหม
อือฮึ ใช่
มันคือวันที่ให้ความสำคัญกับคนที่ต้องทำอะไรแบบว่าทำงานทำสัมมาอาชีพข้างนอก ที่ไม่ใช่ราชการนะ
ใช่ครับ
จะเป็นวันที่ เอกชนอะไรอย่างเงี้ยหยุดใช่ไหมแล้วเดี๋ยวราชการจะไปหยุดวันพืชมงคลปะ
ใช่ ๆ
รู้สึกจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าจำไม่ผิดแต่ก็นั่นแหละแต่ละประเทศก็จะมีไม่เหมือนกันนะคะวันแรงงานของแต่ละประเทศคือเขาพยายามจะให้ความสำคัญกับมนุษย์ใช่ไหมกับการทำงานแต่ถ้ามองให้ลึกไปอีกด้านหนึ่งมันควรจะให้ความสำคัญกับจิตใจของมนุษย์ด้วยนะ
ใช่ครับ
ว่าการทำงานนั้น มันต้องดูแลกันปะ
ถูก
นะมันไม่ใช่เรื่องแค่เงินเดือนอย่างเดียวมันไม่ใช่อะไรเงี้ยมันต้องดูแลกันด้วยนะคะมันแบบว่า
อือ
ไม่ว่าใครจะทำงานอาชีพไหนก็แล้วแต่ทุกคนล้วนต้องการการถูกดูแลนะคะสิ่งหนึ่งที่ EFM ทำได้ในทุกวันคือดูแลคุณด้วยเพลงและก็คาดหวังว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณจะถูกดูแลด้วย playlist กันแบบยาวๆส่วนใครที่อยากรู้ว่า เอ๊ะ Playlist of the Month เป็นยังไงก็คาดว่าได้ฟังกันตั้งแต่วันเสาร์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ส่วนวันนี้นะคะเราก็ปิดท้าย playlist ของเราด้วยณนนท์ให้มันมีจังหวะเพราะว่าบางคนก็ อยากฟื้นตัวเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องทำงานแล้วไง เชื่อไหมพอถึงวันเนี้ยวันอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะวันศุกร์วะ <laughs> รีบเหรอกลัวว่าเขารีบไหม
และ ปกติ
ธรรมชาติ
อืม
นะเมื่อไหร่จะวันศุกร์
ใช่ อืม
พอสักเอาว่าเดี๋ยวนี้พอสักจันทร์เช้าอาทิตย์เช้าอ่ะ เริ่มรู้สึกแล้วขอให้วันนี้มันนานๆ
อืม
<laughs> พอเริ่มตกเย็นแล้วก็จะแบบ อยากให้ถึงวันแบบไม่เป็นวันจันทร์แล้ววะใช่ป่ะแต่ก็สัปดาห์นี้ก็หลายคนก็ได้วันหยุดแถมไปด้วยนะคะแล้วไม่แน่ใจพฤหัสนี้หรือศุกร์นี้
ใช่
บางออฟฟิศก็ได้หยุดอีก เพราะมีวันฉัตรมงคลถูกไหม
ใช่ครับ
วันฉัตรมงคลบางวันที่4เนี่ยนะคะบางคนออฟฟิศบางออฟฟิศย้ายเป็น5ให้เพื่อจะมี long weekend แต่บางออฟฟิศก็ให้หยุด4แถม5หรือบางออฟฟิศก็ หยุด4ก็แค่4ก็แล้วแต่นะคะก็อ่ะได้พักกันนะคะเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับเพิ่งรู้ตัวนะคะน้องมาตังแล้วต่อกันที่ฮักเมาเมาฮัก ETC กลิ่นดอกไม้นิวเวอรี่สำคัญอยู่ไหมน้องเอมนะคะชั่วโมงต้องมนแล้วก็ปิดท้ายที่สิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบนะคะบ่าย 3 โมงกับอีก33 นาที ก็มีคุณผู้ฟังบอกว่ารอหยุดวันฉัตรมงคลเลยจ้ะ
อืม
4 5 6 7
6 7 รวบเสาร์อาทิตย์ไปด้วย
โอ้โหฟังดูทำไมมันน่าอิจฉาเนี่ย
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เนาะ <chuckles>
ฟังดูน่าอิจฉาทางเราไม่นะทางเราจัดรายการทุกวัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่กวง
ถูก
เนาะก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็แล้วแต่ออฟฟิศอะ
ใช่ครับ
เนาะก็แล้วแต่ออฟฟิศนะคะก็ถ้าวันหยุดแล้วคุณได้พักจริงๆอ่ะมันจะดีมากพี่กวงว่าไหมคุณผู้ฟังว่าไหมว่า
จริง
วันหยุดบางคนไม่ได้พักนะ คือกายอะพัก
อืม
แต่หัวเนี่ยคิดตลอดเลย มีไหมคุณว่ามีไหม กายพักนะเหมือนจะหยุดอยู่บ้านนะแต่ใจบางทีห่วงที่ทำงานมีแบบว่าวุ่นวายไปหมดก็อ่ะลองฝึกกันนะคะคุณผู้ฟังบางครั้งการฝึกที่จะปล่อยวางหน้าที่การงานในวันธรรมดามันก็ดีและอย่างหนึ่ง
ใช่ๆๆ
เราไม่รู้หรอกว่า เราจะโชคดี วันก่อนน่ะมีรุ่นน้องที่ทำงานด้วยกันอยู่คนหนึ่ง เขาไม่สบาย
ครับ
คราวนี้ขอแชร์ได้ปะ
อือฮึ
เขาไม่สบายแล้วอาเจียนอ่ะ
อือฮึ
เขาบอกว่าอาเจียนมา3 วันอ่ะเขายังไม่รู้เลยเขาเป็นอะไรอ่ะ
อืม
แล้วเราเข้าใจเลยนะเวลาคนที่ป่วยแล้วต้องมาทำงานอ่ะทรมานมาก
อืม
และสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือมนุษย์ออฟฟิศประเทศเราอ่ะ จะมีปัญหาที่คุยตรงกันว่าหลายคนนะไม่ใช่ทุกคน ทำไมเวลาหยุดป่วยแล้วจะต้องโดนถามว่าเป็นอะไร คืออ้อมว่าถามอ่ะไม่มีใครติดนะแต่มันซาวว่า
อืม
เป็นอะไรนี่เป็นห่วงหรือเป็นอะไรนี่คือ ไม่จำเป็นไม่ต้องหยุดไหมอะถูกป่ะ
อือๆ
ไม่งั้นเราจะมีประเด็นนี้ทำไมป่ะ
อืม
ถูกไหมมนุษย์ออฟฟิศมักจะบ่นว่าทำไมพอป่วยแล้วต้องถามว่าป่วยเป็นอะไร แต่บางทีเราก็อคติกับคำนี้ไปแล้วนะคะบางคนเขาถามเพราะว่าเขาเป็นห่วงจริงๆ
ใช่
อ้อมเชื่อว่ามีนะคะแต่บางคนก็อาจจะเจอวิธีการถามที่ไม่น่ารักจนทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะฉันป่วยไม่ได้เหรอคุณผู้ฟังอ้อมยังเชื่อเสมอว่าถ้าเราป่วยเรามีสิทธิ์เอ๊ะ1 ปีเขาให้สิทธิ์คุณผู้ฟังบอกให้หน่อยสิว่าในออฟฟิศคุณน่ะ1 ปีเขาให้สิทธิ์ป่วยได้กี่วันมันจะมีลาป่วยลากิจลาพักร้อนถูกไหม
ใช่ครับ
คุณผู้ฟังบอกหน่อยได้ไหมคะว่าเราลาป่วยกันได้กี่วันและกี่วันเหรอที่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์เพราะจริงๆ ในการป่วยบางทีที่เราเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ต้องรับรองแพทย์มาเช้าอยู่ๆตื่นมาปวดหัวใช่ปะมันไม่น่าต้องใช้ปะ
ใช่
หรือมันต้องใช้
ไม่ต้อง
ถ้ามันไม่เกินขีดของวันอ่ะมันไม่ต้องใช้ได้นะ
ใช่
มันจะใช้ต่อเมื่อ3 วัน 5 วันติดปะ และหรือมันเกินงอกออกมาในขอบเขตหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ว่าแต่ละออฟฟิศเป็นยังไงนะคะก็ ลองบอกมาดูเพราะอยากรู้จริงๆเพราะอะไร สภาพแวดล้อมของเราตอนนี้มันเดาไม่ได้เลยว่าเราจะป่วยเมื่อไหร่โควิดตอนนี้คนที่อ้อมรู้จัก ที่รอดมาทุกซีซั่นเลยนะ
ไปแล้ว1
ไปละ2
ไปแล้ว2
อ๋ออ้อมไปละ2 ซึ่งนั่นน่ะระวังสุดใจอ่ะแต่
อืม
สุดท้ายถอดหน้ากากตอนทานอาหารไง
อือฮึ
มันคงมีโอกาสที่จะเป็นหรืออยู่ร่วมบ้านกับคนที่มีติดเชื้อแต่ตรวจไม่เจอ
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้น ก็ ยังคงดูแลร่างกายกันอย่างเต็มที่ เพราะเราเดาไม่ได้เลยตอนนี้สิ่งที่ตามมาจะมีอะไรบ้าง แต่เท่าที่ทราบเขาจะมีอาการเป็นไข้กันนะ
อืม
ทั้งสองคนที่เรารู้จักเป็นไข้ทั้งคู่ 38 กว่า 38 กว่า
อืม
ยังทานอาหารได้ อาการอื่นไม่มีมีแต่ไข้
อืม
พี่กวงว่าน่าสนใจไหม
อืม
มันไม่มีสายอื่นเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ดูแลตัวเองมากๆ แล้วเราต้องบอกเลยว่า บางทีการที่โชคดี บางทีเราต้องเรียกว่าโชคดีป่ะ ได้ป่วยเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
อะสมมติป่วยวันธรรมดาจะลาก็เครียด อะจริงป่ะ
อืม
ป่วยวันธรรมดาจะลาก็เครียด เสาร์อาทิตย์มีไว้หยุดเอาว่าป่วยไปเลย <laughs> คือที่พูดอะเคาะกันนะ
อืม
อ้อมจะมีดอกห่วงจะรู้ว่า
อืม
เสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่ต้องตามกันนะ <laughs> ปล่อยให้เขานอนเดี้ยงของเขาไป
อือฮึ
เป็นวันพักผ่อนค่ะคุณผู้ฟัง มันเหมือนร่างกายเขาก็ชัตดาวน์นะใช่ไหมเพราะฉะนั้นการฟังเสียงร่างกายเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ถูกครับ
คุณดีเจไม่ต้องหยุดถ้าสร้างความบันเทิงให้เรา อ้อมต้องดีใจกับประโยคนี้ไหม <laughs> อ้อมต้องรู้สึกยังไงอะ อ้อมต้องดีใจเหรอคุณดีเจไม่ต้องหยุดค่ะสร้างความบันเทิงให้เราคุณผู้ฟังหาความบันเทิงทางอื่นไหมอะ <laughs> บางที sometimes somehow <laughs> หรือเปล่างานราชการลาป่วยได้30วันแต่ถ้าลาติดต่อกัน3วันต้องมีใบรับรองแพทย์หูเจ๋งอะ เมื่อวานเป็นวันคล้ายวันเกิดน้องพีพีค่ะ เลยขอเพลงลังเลให้น้องเป็นของขวัญวันเกิดได้ดีคะ ได้เดี๋ยวจัดไปไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะอ่ะขอมาแบบนี้เราก็ต้องเปิดให้พีพีก็เป็นอะไรที่ชาวเราก็เอ็นดูอยู่
ถูก
นะคะอ่ะว่ากันไปนะคะใครที่บอกได้ว่าออฟฟิศคุณ ให้โอกาสลาป่วยกันได้กี่วันรบกวนบอกด้วยค่ะอยากรู้มนุษย์ออฟฟิศคนอื่น
EFM Shock News.